สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคมนอกฝัก รายการที่จะนำเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมต่างๆ พร้อมทั้งนำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาตามแบบฉบับของเศรษฐกิจพอเพียง กับดิฉัน ประภาภรณ์เชี่ยวชาญค่ะ คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยมนุษย์เราใช้ทรัพยากรที่มีอยู่หมดไปอย่างสิ้นเปลือง จากความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะทำให้เกิดปัญหาสภาพแวดล้อมและมลภาวะเป็นพิษต่างๆ ตามมาค่ะ ซึ่งวันนี้ทีมงานของเราก็อยู่กันที่ชุมชนคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าที่ชุมชนแห่งนี้เนี่ยเขาได้รับผลกระทบจากปัญหามลภาวะเป็นพิษอย่างไรกันบ้าง และพวกเขามีวิธีการรับมือกับปัญหาต่างๆกันอย่างไร เอาเป็นว่าตอนนี้ทีมงานของเรารออยู่แล้วนะคะ ไปพบกับพวกเขากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันทิติพรสุออนนะคะ ตอนนี้ดิฉันได้อยู่ที่ชุมชนเคหะรังสิตคลองหกค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะดิฉันก็จะมาสอบถามชาวบ้านค่ะ ที่ได้รับปัญหามลภาวะทางน้ำที่น้ำส่งกลิ่นเน่าเหม็นและทำให้ประชาชนนั้นได้รับความเดือดร้อนค่ะ สวัสดีค่ะป้าเล็กค่ะ
ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ หนูต้องขอถามป้าเล็กเลยนะคะว่าป้าเล็กเนี่ยได้รับผลกระทบจากการที่น้ำเน่าเหม็นเนี่ยแล้วก็ที่เกิดปัญหามลภาวะทางน้ำอย่างเงี้ยอย่างไรบ้างคะ
ก็น้ำใช้ไม่ได้ เหม็น เวลาเขาปล่อยน้ำมา ที่บ้านก็เน่าเสียใช้ไม่ได้ นอกจากว่ารอ เขาหยุดปล่อยน้ำเมื่อไร เราถึงจะรอให้น้ำใส หรือว่าไงถึงจะใช้น้ำได้
อ๋อค่ะก็คือพอน้ำใสนี่ก็คือเอาน้ำเนี่ยมาเก็บไว้
อืม มาตักไว้ ตักไว้ใส่ตุ่มไว้
ค่ะสำรองไว้ใช้
ใช่
ค่ะแล้วมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างงี้ที่น้ำเน่าเสียอย่างงี้ยังไงบ้างคะ
ไม่มีเลย นอกจากรอน้ำฝนตกอย่างเดียว <chuckles>
อ๋อก็คือต้องต้องรอเก็บไปใช้
ใช่
ค่ะถ้าเกิดอย่างนั้นก็คือไม่สามารถที่จะใช้ได้
ใช่ เพราะว่าน้ำมันเสีย มันเน่ามาก ปลามันก็ตาย มันน็อกน้ำ เวลาน้ำ ถ้าหน้า ถ้าหน้าแล้งก็จะหนักหน่อย
อืมเพราะว่าน้ำมัน
แต่หน้าน้ำไม่เท่าไร ใช่ หน้าน้ำคลองมันแห้ง
ค่ะแล้วคุณป้าอยากจะให้ภาครัฐเนี่ยเข้ามามีส่วนช่วยเหลือดูแลอย่างไรบ้างคะกับชุมชนแห่งนี้ค่ะ
ก็ ก็คือ จะให้ดูแลทางด้านพวกร้านอาหารตามสั่ง หรือว่าทาง ทางหอนะ
อือฮึ
ที่เขาปล่อยน้ำโดยตรงมา ที่ไม่มีการบำบัดเลย
อ๋อก็คือแบบว่าให้ทางภาครัฐนี่มีมาตรการกับทางหอพักทางร้านค้าเพราะว่าเขาเหมือนเป็นต้นเหตุ
อืม ใช่ ใช่
หนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาน้ำเน่าเสียก็ว่าได้นะคะ
ใช่ ใช่มันมันเล็กน้อย แต่ว่ามัน มันเยอะ ไปหลาย
ค่ะ
ๆ ร้านก็มันเยอะ
สะสมคะ
ใช่ เยอะหลาย
ค่ะ
ๆ ร้านก็
ค่ะจากการที่ดิฉันได้สัมภาษณ์คุณป้าเล็กไปแล้วนะคะก็ได้พบว่าปัญหาในชุมชนแห่งนี้นะคะเกิดจากการที่คนในชุมชนนั้นขาดจิตสำนึกไม่ช่วยกันดูแลแม่น้ำลำคลองทิ้งขยะปล่อยสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำลำคลองทำให้น้ำนั้นเกิดความเน่าเหม็นและเสียสูญเสียทรัพยากรทางทางธรรมชาติที่ดีค่ะ ดังนั้นนะคะ ทุกคนควรมีจิตสำนึกที่ดี ช่วยกันรักษาความสะอาด ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง เพื่อที่จะให้แม่น้ำลำคลองนั้นใสสะอาดและอยู่กับเราไปชั่วลูกชั่วหลานค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางรายการต้องขอขอบคุณคุณป้าเล็กเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้เสียสละเวลามาให้พวกเราสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณคุณป้าเล็กมากค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะ ปัญหาน้ำเน่าเสียนั้นนะคะ เกิดจากการขาดภูมิคุ้มกันทางด้านสิ่งแวดล้อม ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ สามห่วง สามเงื่อนไขนั่นเอง หากทุกคนมีความรู้ในการกำจัดขยะที่ถูกวิธี และมีจิตสำนึกที่ดี ไม่สร้างความเดือดร้อน ไม่ทำลายธรรมชาติ ปัญหามลภาวะเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เราจึงควรหันมาตระหนักสำนึกหวงแหนในสิ่งแวดล้อม ด้วยการรณรงค์ร่วมมือกัน ไม่ทิ้งขยะและสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำ และช่วยกันดูแลรักษาแม่น้ำให้ใสสะอาดค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันก็มาอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่งนะคะที่อยู่ใกล้กับสถานบันเทิงซึ่งเขาได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ผลกระทบจากมลภาวะทางเสียงเอาเป็นว่าตอนนี้เราไปพูดคุยกับผู้ดูแลหอกันเลยดีกว่าค่ะค่ะต้องขออนุญาตถามนิดนึงนะคะว่าหอพักแห่งนี้เนี่ยเอ่อได้รับผลกระทบจากมลภาวะทางเสียงที่เกิดจากสถานบันเทิงที่มาตั้งอยู่ใกล้ๆเนี่ยยังไงบ้างคะ
อืม มากนะคะ เพราะว่าจากที่หอเราเคยเต็ม ก็ตอนนี้น่าจะประมาณเหลือแค่ประมาณ เจ็ดสิบ ห้อง
อืม
แล้วก็กระทบ กระทบแน่นอนค่ะ เราต้องส่งธนาคาร เรากู้มาสร้างมาอะไรเงี้ย เด็กๆก็คือย้ายออก พ่อแม่เขามาก็คือเราก็ไม่ได้เด็ก เพราะมันคือร้านเหล้า
อืม
จากเมื่อก่อนมาก็คือ เก้า คนที่การันตีได้เลยได้ที่ แปด
อืม
ก็จะได้ ได้เยอะมากที่เนี่ย ยอมรับว่าเต็มตลอด แต่พอมาเจอตรงนี้
คือเพราะว่าอยู่ใกล้กับมหาลัยด้วยใช่ไหมคะคือหอก็จะเอ่อมีคนเข้ามาอยู่เยอะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าหลังจากที่มาเจอกับสถานบันเทิงแห่งนี้ที่แบบเขามาสร้างทีหลังใช่ไหมคะ
มาทีหลังค่ะ ของเราสร้างมาร่วม สอง ปีแล้วเขาถึงได้มา
อืมแล้วเอ่อคือคนที่พักที่หอพักที่เนี่ยเนี่ยเขามีการร้องเรียนอะไรไหมคะแบบว่าเสียงดังทำให้นอนไม่หลับหรือว่าแบบบางคนใกล้จะสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เด็กๆก็จะลงมาบอกประจำ
ค่ะ
ถ้ามากๆเราก็จะใช้การโทรเข้าสน.
อืม
แต่ว่าถ้าดังมากเขามาปรับแค่ร้อยเดียว
อืม
มันก็คุ้มกับการที่เขาเสียค่าปรับร้อยเดียวแล้วเขาเปิดได้เป็นสิบสิบโต๊ะ
อืมเขาก็ได้กำไรเยอะกว่านั้นเยอะอะเนาะมันเสียแค่นั้นคือมันเล็กน้อยมากแล้วพี่มีวิธีการที่จะจัดการกับปัญหาที่เจอแบบนี้เนี่ยในแบบฉบับของพี่ยังไงบ้างคะ
ใช่ ถ้าบนตึกตอนนี้จะพยายาม คือถ้ากลางคืนเด็กจะปิดหมด พี่ก็จะพยายามติดบานกระทุ้งตรงกระจกเล็ก
อืม อือฮึ
ถ้าเป็นบานกระทุ้งก็จะเก็บเสียงได้ดีกว่า
อืม
ถ้าเป็นห้องแอร์จะเก็บเสียงได้ประมาณ ร่วม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยอะ
อืม
มันจะได้เสียงข้างนอกแค่นิดเดียว
แสดงว่าเป็นห้องที่เก็บเสียง
ใช่ ห้องแอร์กับห้องริมหน้าต่างที่จะติดบานกระทุ้งหมดแล้ว
อืม
ก็จะเหลือห้องพัดลมบางห้องที่ยังไม่ได้ติด เพราะมันต้องใช้เงินใช้อะไรหมด
อืม
เพราะตึกเราไม่ได้เต็มเหมือนเดิม
คุณผู้ชมคะ จากปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นจะเห็นได้ว่าเกิดจากการที่เจ้าของธุรกิจสถานบันเทิงต่างๆ ไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบต่อผู้อื่นที่อาศัยอยู่บริเวณรอบๆ ทำให้เกิดความเสียหายในเรื่องของมลภาวะทางเสียง ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น บางครั้งเนี่ยถึงกับไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวนะคะ ทำให้เกิดปัญหาต่อสุขภาพ ปัญหานี้นะคะสำหรับใครบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่เล็กน้อย แต่สำหรับพวกเขาเหล่านี้ที่อาศัยอยู่ใกล้กับสถานบันเทิงที่เพิ่งมาตั้งที่หลัง ก่อนที่พวกเขาจะมาอยู่เป็นสิบปีนะคะ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆเลยทีเดียวละค่ะ ซึ่งถือว่าปัญหานี้เกิดจากการขาดความมีเหตุผลในสามห่วงสามเงื่อนไข ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ในหัวข้อตามหลักกฎหมาย ซึ่งกฎหมายของการตั้งสถานบันเทิงนั้น มีกฎหมายระบุไว้ว่าจะต้องตั้งไม่ใกล้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และจะต้องไม่ตั้งอยู่ใกล้กับย่านชุมชนประชาชนผู้อยู่อาศัย ก่อให้เกิดความรำคาญแก่ผู้ที่อยู่อาศัยในบริเวณนั้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุมาลีใจคงค่ะ ขณะนี้ดิฉันอยู่ในพื้นที่คลองหก บริเวณทุ่งนาที่ถูกเก็บเกี่ยวแล้ว และกำลังจะเผาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ผู้ที่กำลังเผานาอยู่ในขณะนี้นะคะ ว่าทำไมเขาถึงเลือกวิธีการเผานาข้าวแทนการไถกลบนาข้าว ขณะนี้ค่ะ เราก็อยู่กับคุณป้าตุ่มนะคะ สวัสดีค่ะคุณป้าตุ่ม
จ้าสวัสดี
ค่ะทำไมคุณป้าตุ่มถึงใช้วิธีการเผาซังตอข้าวล่ะคะ
ป้าต้องการทำเทือกหวานไวๆ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดไม่เผานี่คือต้องรอนานแค่ไหน
ต้องรอเป็นเดือนกว่าซังจะเน่า ปีนึงสามหนถ้าเรารอนานไปก็ แค่นานนะแต่ไม่ได้สามเที่ยว
ก็จะได้ทำน้อยลง
อ่าเดี๋ยวไปติดหนาวติดอะไรอีก
การเผานาข้าวเพื่อทำนาข้าวในครั้งต่อไป เป็นวิธีที่สะดวกและรวดเร็ว ด้วยเวลาที่จำกัดในการทำนาข้าวสามครั้งต่อปี เพื่อให้ได้มาซึ่งรายได้จุนเจือครอบครัว แต่การกระทำเหล่านี้ส่งผลต่อสภาวะสิ่งแวดล้อม และก่อให้เกิดมลภาวะทางอากาศ ซึ่งเข้ากับหลักเศรษฐกิจพอเพียงสามห่วงสามเงื่อนไขในหัวข้อที่ว่า ภูมิคุ้มกันด้านสิ่งแวดล้อมในเรื่องของนโยบายที่ภาครัฐต้องเข้ามาให้ความรู้ในการจัดการนาข้าวหลังการเก็บเกี่ยว เมื่อชาวบ้านรู้วิธีการจัดการที่ถูกวิธีแล้ว ก็จะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยวิธีรู้เท่าไม่ถึงการอีก
คุณผู้ชมคะ วันนี้ทางรายการของเราพาคุณผู้ชมไปพบกับปัญหามลภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนคล หก สิ่งหนึ่งที่เราได้พบนะคะจากการที่ไปสัมภาษณ์ชาวบ้านจากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น นั่นคือความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ ความมักง่ายที่จะกระทำสิ่งใดๆก็ตามที่ไม่ได้คำนึงถึงสภาพแวดล้อม และสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบๆ เมื่อจากกระทำการใดๆ การเดินทางสายกลางน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงของเรานะคะ วันนี้รายการคมนอกฝักหมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ